ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระเสนอ ตอนที่ 94 แสดงธรรมอัศจรรย์ครั้งสุดท้าย ถึงวันมาฆบูชา เพ็ญเดือน 3 ปีพุทธศักราช 2492 ก่อนท่านพระอาจารย์มั่นจะเริ่มป่วยเล็กน้อย วันนั้น ท่านเริ่มเทศตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มจนถึงเวลา 6 ทุ่มเที่ยงคืน รวมเป็นเวลา 4 ชั่วโมง อำนาจธรรมที่ท่านแสดงในวันนั้น เป็นความอัศจรรย์ประจักษ์ใจของพระธุดงค์ที่มารวมกันอยู่เป็นจำนวนมากโดยทั่วกัน ประหนึ่งโลกธาตุดับสนิทไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ปรากฏแต่กระแสธรรมของท่านแผ่ครอบไปหมดทั่วไตรโลกธาตุ โดยยกพระอรหันต์ 1,250 องค์ ที่ต่างมาเองสู่ที่ประชุมณพุทธสถาน โดยไม่มีใครอาราธนานิมนต์หรือนัดแนะ แสดงว่าท่านเป็นวิสุทธิบุคคลล้วนๆ ไม่มีคนมีกิเลสเข้ามาสับปนเลยแม้คนเดียว การแสดงโอวาทปาติโมกข์พระพุทธเจ้า ทรงแสดงเองเป็นวิสุทธิอุโบสถ คืออุโบสถในท่ามกลางแห่งบุคคลผู้บริสุทธิ์ล้วนๆ ไม่เหมือนพวกเรา ซึ่งแสดงปาติโมกข์ในท่ามกลางแห่งบุคคลผู้มีกิเลสล้วนๆ ไม่มีบุคคลผู้สิ้นกิเลสสับปนอยู่เลยแม้คนเดียว ฟังแล้วน่าสลดสังเวชอย่างยิ่งที่พวกเราก็เป็นคนผู้หนึ่ง หรือเป็นพระองค์หนึ่งในความเป็นสากยบุตรของพระองค์ องค์เดียวกัน แต่มันเป็นเพียงชื่อไม่มีความจริงแฝงอยู่บ้างเลย เหมือนคนที่ชื่อว่าพระบุญเณรบุญและนายบุญนางบุญ แต่เขาเป็นคนขี้บาปหาบแต่โทษและอาบัติใส่ตัวแทบก้าวเดินไปไม่ได้ สมัยโน้นท่านทำจริงถึงพบแต่ของจริง พระจริงธรรมะจริง ไม่ปลอมแปลงมาสมัยพวกเรากลายเป็นมีแต่ชื่อเสียงเรืองนาม สูงส่งจรดพระอาทิตย์ พระจันทร์ แต่การกระทำต่ำยิ่งกว่าขุมนรกอเวจี แล้วจะหาความดีความจริง และความบริสุทธิ์มาจากไหน เพราะสิ่งที่ทำมันกลายเป็นงานพอกพูนกิเลสและบาปกรรมไปเสียมาก ไม่ได้เป็นงานถอดถอนกิเลสให้สิ้นไปจากใจ แล้วจะเป็นวิสุทธิอุโบสถขึ้นมาได้อย่างไรกัน บวชมาเอาแต่ชื่อเสียงเพียงว่าตนเป็นพระเป็นเณรแล้วก็ลืมตัวมัวแต่ยกตนว่าตนเป็นผู้มีศีลธรรมแต่ศีลธรรมอันแท้จริงของพระเณรตามพระโอวาทของพระองค์แท้ๆนั้นคืออะไร ก็ยังไม่เข้าใจกันเลยถ้าเข้าใจในโอวาทปาติโมกข์ท่านสอนว่าอย่างไรนั้นแลคือองค์ศีลองค์ธรรมแท้ท่านแสดงย่อเอาแต่ใจความว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่งการยังกุศลคือความฉลาดให้ถึงพร้อมหนึ่งการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่งนี้แลเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การไม่ทำบาปถ้าทางกายไม่ทำแต่ทางวาจาก็ทำอยู่ถ้าทางวาจาไม่ทำแต่ทางใจก็ทำและสั่งสมบาปวันยังค่ำจนถึงเวลาหลับพอตื่นจากนอนก็เริ่มสั่งสมบาปต่อไปจนถึงขนาดหลับอีกเป็นอยู่ทำนองนี้โดยไม่สนใจคิดว่าทำตัวบาปหรือสั่งสมบาปเลยแม้เช่นนั้นยังหวังใจอยู่ว่าตนมีศีลมีธรรม และคอยเอาแต่ความบริสุทธิ์จากความมีศีลมีธรรมที่ยังเหลือแต่ชื่อเท่านั้นฉะนั้นจึงไม่เจอความบริสุทธิ์กลับเจอแต่ความเศร้าหมองวุ่นวายภายในใจอยู่ตลอดเวลาทั้งนี้ก็เพราะตนแสวงหาสิ่งนั้นก็ต้องเจอสิ่งนั้นถ้าไม่เจอสิ่งนั้นจะให้เจออะไรเล่าคนเราแสวงหาสิ่งใดก็ต้องเจอสิ่งนั้นเป็นธรรมดาเพราะเป็นของมีอยู่ในโลกสมมุติอย่างสมบูรณ์ ที่ท่านแสดงอย่างนี้แสดงโดยหลักธรรมชาติของศีลธรรมทางด้านปฏิบัติเพื่อนักปฏิบัติได้ทราบอย่างถึงใจ ลำดับต่อไปท่านแสดงสมาธิปัญญาตลอดวิมุตติหลุดพ้นอย่างเต็มภูมิและเปิดเผยไม่ปิดบังลี้ลับอะไรเลยในวันนั้นแต่จะไม่ขออธิบายเพราะเคยอธิบายและเขียนลงบ้างแล้ว ขณะนั้นผู้ฟังทั้งหลายนั่งนิ่งเงียบเหมือนหัวต่อตลอดการไม่มีเสียงอะไรรบกวนธรรมที่ท่านแสดงกำลังแสดงอย่างเต็มที่เลย ตอนสุดท้ายแห่งการแสดงธรรม ท่านพูดทำนองพูดที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ว่ากันนี้เทศซ้ำเท่าต่อไปจะไม่ได้เทศทำนองนี้อีกแล้วก็จบลงคำนั้นได้กลายเป็นความจริงขึ้นมาดังท่านพูดไว้นับแต่วันนั้นแล้วท่านไม่ได้เทศทำนองนั้นอีกเลยทั้งเนื้อธรรมและการแสดงนานๆผิดกับครั้งนั้นอยู่มากหลังจากนั้นอีก1 เดือนท่านเริ่มป่วยกระเสาะกระแสะเรื่อยมาจนถึงวาระสุดท้ายแห่งขันเสียจนได้ แม้ท่านจะได้รับความลำบากทางขันธ์เพราะโรคภัยเบียดเบียนจนสุขภาพทรุดลงเป็นลำดับก็ตาม แต่การบิณฑบาตฉันในบาตรและฉันมื้อเดียวที่เคยดำเนินมาท่านก็ยังอุตส่าห์ประคองของท่านไปไม่ยอมลดละปล่อยวางเมื่อไม่สามารถไปสุสานบิณฑบาตได้ท่านก็พยายามไปเพียงครึ่งหมู่บ้านแล้วก็กลับวัดต่อมาญาติโยมและพระอาจารย์ทั้งหลายเห็นท่านลำบากมากก็ปรึกษากันตกลงขออาราธนานิมนต์ท่านไปแค่ประตูวัดแล้วกลับถ้าจะขออาราธนาท่านไว้ไม่ให้ไปเลยท่านไม่ยอม โดยให้เหตุผลว่าเมื่อยังพอไปได้อยู่ต้องไปฉะนั้นจำต้องอนุโลมตามท่านไม่ให้ขัดอัธยาศัยท่านเองก็พยายามไปไม่ยอมลดละความเพียรเอาเลยจนไปไม่ไหวจริงๆท่านยังขอบิณฑบาตบนศาลาโรงฉันพยายามจนลุกเดินไม่ได้จึงยอมหยุดบิณฑบาตแม้เช่นนั้นยังขอฉันในบาตรและฉันมื้อเดียวตามเดิม เราคนดีต้องอนุโลมตามความประสงค์ท่านทุกระยะไป ด้วยความอัศจรรย์ในความอดทนของนักปราชญ์ชาติอาชาในไม่ยอมทิ้งลวดลายที่เคยเป็นนักต่อสู้ให้กิเลสยื้อแย่งแข่งดีได้เลย ถ้าเป็นพวกเราน่ากลัวจะถูกหามลงมาฉันจังหันนับแต่วันเริ่มรู้สึกว่าไม่สบาย ซึ่งเป็นที่น่าอับอายกิเลสที่คอยหัวเราะเยาะคนไม่เป็นท่าอยู่ตลอดเวลา ที่มานอนคอยเขียงให้กิเลสสับฟันหันแหลกอย่างไม่มีชิ้นดีอันเป็นที่น่าสังเวชเอานักเอาหนาถ้ายังรู้สึกเสียดายเราซึ่งเป็นคนทั้งคนที่คอยจะเป็นเขียงให้กิเลสสับฟันก็ควรระลึกถึงปฏิปทาของท่านพระอาจารย์มั่นตอนนี้ไว้บ้างเพื่อได้ยึดมาเป็นเครื่องมือป้องกันตัวในการต่อสู้กับกิเลสจะไม่กลายเป็นเขียงให้มันหมดตัว ยังพอมีเครื่องหมายสัตบุรุษพุทธบริษัทติดตัวอยู่บ้าง อาการท่านรู้สึกหนักเข้าโดยลำดับจนคนดีที่เกี่ยวข้องไม่พากันนิ่งนอนใจได้ตอนกลางคืนต้องจัดวาระกันคอยรักษาท่านอย่างลับๆข่าวละ 3-4 องค์เสมอแต่ไม่ได้เรียนให้ท่านทราบนอกจากท่านจะทราบทางภายในโดยเฉพาะเท่านั้นทั้งนี้เกรงว่าท่านจะห้ามไม่ให้ทำ โดยเห็นว่าเป็นภาระกังวลวุ่นวายเกินไป พระเณรที่อยู่รักษาท่านตามวาระก็ให้อยู่ใต้ถุนกุฏิท่านอย่างเงียบๆวาระ 2-3 ชั่วโมงตลอดรุ่งทุกคืนซึ่งเริ่มแต่ยังไม่เข้าพรรษา พอเห็นอาการท่านหนักมากก็ปรึกษากันแล้วกราบเรียนขอถวายความปลอดภัยให้ท่าน โดยมาขอนั่งสมาธิภาวนาที่เฉลียงข้างนอกกุฏิท่านคราวละ2 องค์ ท่านก็อนุญาตจึงได้จัดให้พระอยู่บนกุฏิท่านครั้งละ2 องค์อยู่ใต้ถุน2 องค์ตลอดไปไม่ให้ขาดได้นอกจากพระที่จัดเป็นวาระไว้ประจำแล้วยังมีพระในวัดมารอบๆมองๆคอยสังเกตการอยู่เสมอไม่ได้ขาดตลอดคืน